ต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่น้องสระอี อัลบั้ม โฟร์ อีฟ Oh my god สวยมาก โอ้ยสวยทุกคนเลยอะ ใบแรกเราก็คือ นี่ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่น้องสระอี วันนี้นะคะเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมาก เพราะว่าวันนี้เราจะมา unbox อัลบั้ม โฟร์ อีฟ โอ้ยตื่นเต้นมากเลยค่ะ ได้ของมาแล้วเราก็จะมาแกะกันเลย ว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ โอ้ย เป็นอะไรที่รอคอยนานมาก พีอัลบั้มก็คือนานอยู่เหมือนกันนะ อันนี้สั่งมาสองอัลบั้มเลยนะคะ มาแล้ว โอ้ยเขาแพ็คดีเหมือนกันนะ เขาแพ็คดูดีเลย นี่ ทำการชำแหละก่อนนะคะ โอ้ยตื่นเต้นอ่ะ อืม มาแล้ว สองอัลบั้มนะคะ นี่ อุ้ย งั้นเรามาเปิด first album ของ โฟร์ อีฟ กันก่อนเลยนะคะ โอ้ยตื่นเต้นต้องค่อยๆแกะ เดี๋ยวเดี๋ยวฉีกขาดไม่ได้ ขาดไปแล้วค่ะ อุ้ยว่าจะไม่ให้มันขาดแต่มันขาดไปแล้วช่างมันเถอะเนาะ Oh my god สวยมาก โอ้ยมันเป็นลายโพลาแกรมสวยมากเลยอะ ทุกคนคือมันแบบ มันแบบดูดีมากอะมันเป็นวิ่ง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 อย่างนี้เลยอะเป็นโพลาแกรมอย่างเงี้ย มีนี่นะมีมี swan unicorn แล้วก็ fox นะคะ ทีมในที่แข่งนะคะอุ้ยสวยอะ อุ้ยดูดีมาก ข้างหลังนะคะก็จะเขียนว่า โฟร์ อีฟ นะคะ นี่ The first album นะ มาเรามาแกะกัน Oh my god โอ้ยข้างในก็คือแบบ มีสติกเกอร์ให้ด้วยอ่ะ ดูดิ น่ารักอ่ะ มีครบทุกคนเลย นี่อุ้ยทุกคนก็คือแบบดูดีอ่ะ ดูดีมาก ดูดี เป็นสติกเกอร์นะคะ เลิศ มาถึงตัวอัลบั้มแล้ว นี่เป็นอัลบั้มนะคะ นี่ดู อุ้ยสวยทุกคนเลยอ่ะ นี่นะคะก็เป็นชื่อรอบเลย ชื่อทุกคนรอบประตูตรงนี้นะคะ เราจะเปิดเข้าไปในประตูนี้แล้วนะ อุ้ยดีเลิศ เราจะมาลุ้นกันนะคะว่าเราจะได้การ์ดเป็นใคร ขออนุญาตหลับตาแป๊บ นี่นะคะมีสองใบ มีสองใบ มีสองใบนะ อุ้ยตื่นเต้นนะ ใบแรกเราก็คือ อุ้ยใบแรก พันนะคะ ได้พัน อุ้ยแซบชุดนี้คือแซบมาก สวยอ่ะ ก็คือดีมาก นี่พร้อมลายเซ็น อุ้ยดีมากเลยอ่ะ ใบต่อไปนะคะ เป็นใครนะ หนึ่ง สอง สาม ใครอ่ะ อุ้ยได้พี่ตาอม พี่ทอมจ้า อุ้ยน่ารักไปอีกนี่ลายเซ็นเด้อ เลิศ เลิศมาก เรามาดูโปสเตอร์กันก่อนนะคะ โปสเตอร์ อุ้ยดีมาก อุ้ยแต่ว่ามันมีรอยอ่ะ เสียดายอ่ะ ดูดิ มันมีรอยอ่ะ นี่ เฮ้ย มันมีสองด้านนะแก ดู สวยทุกคน เดี๋ยวนะ เห็นไหม เลิศ อันนี้เหมือนปกปกอัลบั้มเลยนะคะ โอ้ยแล้วอีกนั้นนึง เฮ้ยดี เป็นอีกชุดหนึ่ง ดีมาก ดีทุกคน เลิศ เลิศมาก มาเปิดอัลบั้มกันเลยค่ะ มา นี่ the first album นะคะ โฟร์ อีฟ อุ๊ยพี่โจ พี่โจสวย อาไอก็สวยดู เลิศมาก เลิศ เลิศมากทุกคน นี่ อุ้ย damage พี่ละ พี่ไมค์แรงมากอะดูดี พี่ไมค์คือสวยเลิศตาออมคือแซบตาออมคือแซบมาก นี่ แซบสุดๆ เลิศ อู้พี่แอนนานะคะ คุยดีทุกคนเลยอ่ะ เลิศอ่ะ ดีทุกคนเลยอ่ะ อุ้ย น่ารักอะดูดีมากเลยอะชอบอะรักรักโฟร์อีฟทุกคนเลยค่ะ อัลบั้มคือสวยมากนี่ค่ะแล้วก็มี นี่เป็นซีดีนะคะเฮ้ยดีดีมากแก เลิศ ถัดไปนะคะก็คือ Special อัลบั้มของ โฟร์อีฟ นะคะ Special Album เฮ้ยก็สวยมากแก โอ้ยมีนิดหน่อยแต่มีนิดหน่อยนะคะ โอ้ยสวยอ่ะ สวยมากเลยอ่ะ นี่ โอ้ย ดีมาก มาเปิดข้างในกันดีกว่า Oh my god ดีมาก โอ้โอ้โอ้ยไม่กล้าจับน้องแรงเลยอ่ะ โอ้ย ทำไงดีมันมีตำหนิอ่ะ เสียใจอ่ะมีตำหนิแหละ แต่นิดหน่อยโอเครับได้อยู่ค่ะ แล้วก็อันนี้คืออะไร อันนี้ไม่แน่ใจอ่ะน่าจะเป็นการ์ดแน่เลยอ่ะจับจับดูอ่ะ น่าจะเป็น special card อยู่ในนี้แล้วก็อันนี้นะคะ ก็จะเป็น ซีดี ซีดีเพลงนะคะเรามา ดูการ์ดกันดีกว่าว่าเราจะได้ใคร ฮึบ อันนี้ก่อนอันนี้คืออะไร อ๋ออันนี้ อันนี้ list เพลงนะคะเนื้อเพลงต่างๆอันนี้ อันนี้มีเนื้อเพลงต่างๆอยู่ในนี้ต่อไปคืออะไร อ่าอันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์ใช่ไหม ต่อไปก็จะเป็น โปสเตอร์ อุ้ยโปสเตอร์ในนี้มีการ์ดในนี้มีการ์ด เฮ้ย เราต้องปิดตาก่อน เราไม่รู้ว่าเราจะได้ใคร โปสเตอร์นะคะ อุ้ย นี่ สวยมาก แต่นี้มีด้านเดียวว่ะ มา เราจะมาดูว่าการ์ดนั้น เราได้ใครนะคะ จะได้เมนตัวเองหรือเปล่าแต่จริงๆได้ใครเราก็ดีใจหมดจริงๆนะ ใบแรก ได้พี่ไม้ ฉันได้เมนตัวเองละแก ฉันได้พี่ไม้ ดีใจ ต่อไปไพ่ต่อไป ใครอะโอ้พี่ฮันน่า ได้พี่ฮันน่าแหละ โอ้ยได้สองใบเลยอะมาค่ะเราจะมาเปิด photobook กัน ดูดีทุกคน เลย ดูดีทุกคนเลยอะ นี่ อาอายอันนี้แค่ด้านหลังอันนี้ด้านหลัง อาอายนะคะ อุ้ยมันเป็นแบบรูอย่างนี้แหละ กระดาษแบบเจาะรูอย่างเงี้ยแบบเอ๊ะใครนะ แล้วเปิดมา อาอายของเรานี่เองน้องเล็กสุดของวงนะคะ ดีอุ้ยมีเขียนด้วยอ่ะ อันนี้ก็คือ เหมือนกันเจาะรูเหมือนกันนี่ค่ะ ก็คือจะเป็นพี่ฝ้ายของเรา นี่ โอ้ยอันนี้ของพี่ตาออมอันนี้ของพี่ตาออม ก็คือจะเป็นดวงตาตรงนี้ นี่ อันนี้ของพี่โจ นี่ อันนี้ของพี่ไม้ของเรา ของพี่ไม้ นี่พี่ไม้ ต่อไปพี่แฮนนา นี่ นี่พี่แฮนนานะคะ ต่อไป พัน นี่ โอ้ย โอเค นี่นะคะก็จะเป็นอัลบั้มทั้งหมดของ โฟร์ อีฟ นะคะมี First Album แล้วก็ Trick or Treat นะคะและนี่นะคะก็เป็น Unbox อัลบั้ม โฟร์ อีฟ นะคะถ้าชอบคลิปแบบนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะงั้นมิวขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย